โหดูดิ เราต้องไปถามให้รู้เรื่องแล้วแล้ว ดูดิดูดิจูจีกันใหญ่เลยครับ นั่นไง จับมือกันด้วย
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
พ่อเอ็มเป็นอะไรทำไมต้องแต่งตัวแบบรัดกุมแบบนี้ด้วยอ่ะ
มาแอบมาแอบตามดูออมเล็ต
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้อาโอมาฟ้องบอกว่าเลิกเรียนเสร็จไม่ยอมกลับบ้านจะขอเล่นที่สนามโรงเรียนต่อแล้วโอบอกว่ามีหนุ่มๆด้วยไม่รู้มีแฟนหรือยัง
มีจริงหรือเปล่าพ่อเอ็ม
เออไปแอบดูกันนะแม่อูนะ
ใจเย็นนะพ่อเอ็ม
เออเดี๋ยวต้องดูเป็นเด็กเป็นเล็กจะมีแฟนแล้วเหรอเดี๋ยวไปดูแฟนมีแฟนจริงหรือเปล่านะ
ไปเราไปดูกันดีกว่าพ่อเอ็ม
เนี่ยไม่ยอมกลับบ้านเลยต้องให้ต้องแอบมาดูเนี่ย
เนี่ยกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ไม่ยอมกลับ
เนี่ยตอนนี้ก็กี่โมงแล้วแม่อูลองดูเวลาสิไหนกดดูสิ
แบตหมดพ่อเอ็ม
ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วนะครับเลิกตั้งแต่สี่โมงไม่ยอมกลับเดี๋ยวเราไป
อาโอกลับไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปย่องดูดีกว่าว่าเขามีแฟนจริงหรือเปล่านะไปตามพ่อเอ็มมา
เออ อันนี้อาโอโทรมาฟ้องใช่ไหมพ่อเอ็ม
โอ้โทรมาบอกบอกไม่ยอมกลับเนี่ย ไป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 
ไปจัดการเลยพ่อเอ็มไปดูก่อนนะ
ไปไป อ๋อเดี๋ยวจะไปย่องย่องแอบซูมดูก่อนนะว่าเขา อยู่กับผู้ชายจริงหรือเปล่านะ นี่นี่มายังไม่ทันไรมีผู้ชายสองคนนะครับผมมาเฝ้าออมเล็ตอยู่นะครับเป็นรุ่นน้องด้วยนะ ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับผมนี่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 กำลังมาโชว์ศักยภาพให้ออมเล็ตนะครับออมเล็ตเดินหนีไปแล้วรู้จักรู้จักออมเล็ตเหรอรู้จักออมเล็ตเหรอครับรู้จักออมเล็ตไหมครับ รู้จักไหม
รู้จักครับ
สวยไหม ออมเล็ตสวยไหม เฮ้ย <laughs> ชอบใจชอบใจตอนนี้เราเจออีกคนหนึ่งแล้วครับเชอร์เบตครับผมนี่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 นั่นไง นั่นไงเชอร์เบตนั่นไงนั่นไง จับมือกันด้วย จับมือกันด้วย โอ้ย จับมือกันด้วย โหดูดิทั้งพี่ทั้งน้องเลยนี่อันนี้อันนี้อันนี้น้องเชอร์เบตนะครับนนเดินกับผู้ชายจับมือกันด้วยส่วนออมเล็ตครับออมเล็ตดูออมเล็ตดิ นั่นออมเล็ตก็กำลังคุยกับผู้ชายอยู่ครับชื่อน้องท็อปหรือเปล่าเป็นเพื่อนร่วมห้องกันแน่เลยเนี่ยใส่ชุดพละเหมือนกันด้วย ดูดินั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมตัวสูงกว่าผู้ชายอีกดูสิไม่สนใจคนอื่นเลยนั่นน่ะอ่าเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นใครลองไปถามออมเล็ตให้รู้เรื่องกันเลยนะครับผม เอาเอาเล่นกันแล้วครับดู เดี๋ยวเราต้องไปถามให้รู้เรื่องนะเพราะเอ็มกำลังแอบดูอยู่นะครับ เราต้องไปถามให้รู้เรื่องนะครับโอ้โหตัวใหญ่กว่าผู้ชายอีก โอ้โหดูดิ เราต้องไปถามให้รู้เรื่องแล้วแล้ว ดูดิดูดิจูจีกันใหญ่เลยครับ ออมเล็ตวันนี้ออมเล็ตนัดใครไว้ นัดท็อปเหรอคนไหนชื่อท็อป อ๋อนัดนัดเล่นที่สนามหญ้าเหรอ นัดเล่นที่สนามหญ้าใช่ไหมคะอืมนี่นะครับมีการนัดแนะกันไว้ด้วยนะครับผมโอ้โห เอากลับมาดูคู่นี้นะครับน้องเชอร์เบตกับเพื่อนน้องเชอร์เบตนะครับผมชื่อน้องเลนอนนะครับโอ้โหมาตีซีกับแม่อูแล้วนะครับ สวัสดีค่ะเชอร์เบต
ค่ะ
เพื่อนเชอร์เบตชื่ออะไรคะ เลนอนกับใครคะ
เลนอนกับลีดา
ปาริดานะคะ
ครับนั่นแม่อุแก่เหรอลูก
เลนอน
เก่งให้
สวัสดีครับเลนอน
สวัสดีครับ
เชอร์เบตสวยไหม สวยสวยดื้อไหม
ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
น่ารักไหม
น่ารัก
<laughs> ชัดเลยชัดเลยพ่อเอ็มว่าชัดเลย โอ้น่าโหเป็นไงบ้างครับว่า พ่อเอ็มจะได้ลูกเขยแล้วนะครับผมดูดิหล่อๆทั้งนั้นเลยเนี่ยทั้งเลนอนทั้ง ทั้งพี่ท็อปเลยนะครับนั่นเดินกันไปอีกแล้วนะครับผมนี่ นี่นี่โอ้โห ตายแล้ว อยู่กันเป็นคู่ๆเลยทำยังไงดีแม่โอ้ ไม่น่าเลยอาโอถึงฟ้องอ่ะไม่ยอมกลับบ้าน ทำใจแล้วนะ แล้วใครเอาเค้กมาให้เนี่ย
วันเกิดค่ะวันเกิดของน้องอัญ้ญา
โอ แม่โอถ้าสมมุติว่า ลูกๆเรามีแฟนแม่โอจะเป็นยังไง
แม่อูก็ต้อง
เครียดไหม
ไม่เครียดค่ะ
ไม่เครียดเหรอยังเด็กอยู่เลยนะ
ก็แล้วแต่
แม่โอมีแฟนตั้งแต่อนุบาลอะไร
อนุบาลหนึ่ง
เฮ้ย ดูนะครับมีคนเอาขนมมีคนเอาอะไรมาให้ด้วยเนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ยโหดูสิมี อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโหยตายแล้วพ่อเอ็มเครียดเลยนะเนี่ยลูกๆจะมีแฟนแล้วหรอยังเด็กอยู่เลยนะเนี่ยครับมีคนเอาขนมมาให้อีกแล้วเนี่ย
เมื่อวานก็เอามาให้เนี่ย
น่ารักมากเลย
เพื่อนวุ้นเส้น
อืมน่ารักมากเลยนะครับเอาขนมเอาอะไรมาให้ออมเล็ตตลอดเลยนะขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> ก็จริงๆเขาก็เป็นเพื่อนๆกันแหละครับเล่นอยู่แก๊งเดียวกันห้องเดียวกันนั่นแหละครับผมนะไม่ได้มีอะไรอย่างที่พ่อเอ็มพูดหรอกนะครับเป็นเรื่องแค่ พ่อเอ็มแซวเล่นขำๆนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับนี่เพื่อนพี่วุ้นเส้นนะครับเอาขนมมาให้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลยนะครับผมเนี่ยครับออมเล็ตเขาก็จะเล่นกันเป็นกลุ่มๆนี่ครับแต่แต่คนนั้นนะดิดูดิคนนั้นน่ะคู่นั้นน่ะไม่ห่างกันเลยน่ะเนี่ยคู่นั้นน่ะ <laughs> โอเคนะครับเขาก็เป็นเพื่อนกันนะครับยังเด็กอยู่นะพ่อเอ็มก็แซวเล่นนะครับผมก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆทุกคนนะครับที่ ให้พ่อเอ็มมาทำคอนเทนต์ด้วยนะ
พ่อเอ็ม
ออมเล็ตออมเล็ตออมเล็ตใครเอาขนมมาให้เนี่ยฮะ เอฟ ซี เอาขนมมาให้เหรอ
ออมเล็ตได้ขนมเยอะเลย
เออต่างๆก็วิ่งเล่นด้วยเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านพร้อมต่างๆนะครับผมโอ้
พ่อเอ็มอันนี้
โหขนมเต็มเลย
อันนี้คือขนมขยะนะเหมือนนมเลยเราออมเล็ตไม่มีนม
อืม เออ ออมเล็ตยังไม่มีนมหรอกออมเล็ตเป็น baby โยยังเด็กโยยังเด็กอยู่นะครับก็มาเล่นกันตอนเย็นๆวันศุกร์ก็มาเจอออมเล็ตได้นะครับถ้ามีโอกาสเพื่อนก็จะปล่อยให้เขามาเล่นตรงนี้แหละ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
ออมเล็ตบอกว่ายังไม่
ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเพิ่มก็จะตัดคลิปไปละแค่นี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับออมเล็ต bye bye เพื่อนก่อนเร็ว ออมเล็ต bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว
ฝากกดไลค์
อืม
ฝากกดไลค์กดใจกันแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อันนี้ใครผูกเชือกรองเท้าให้เนี่ย
เอา
ฮะผูกเชือกรองเท้ายังไม่เป็นเลยโอเค
เป็นแล้วพ่อเอ็ม
มาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่ามาถ่ายรูปกันโอเคครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมมาเจอเลยกันวันศุกร์ที่สนามหญ้าโรงเรียนกรพิทักษ์ทุกวันศุกร์นะครับ